อืมรหัสดิ
ได้ คือ
แบบนี้ก็มีมาใช้อะใช่ใช่ไหมไม่ใช่อันนี้นะการ
ครับอืมคือแล้วคือแบบนั้นดูรูปแบบ
ดู pattern เหรอ
ใช่
pattern ก็ต้องเป็นใน employee pattern มีให้ดูอยู่
มีดูจริงว่า
ไม่แน่ใจ ต้องลอง
มีพังไหล
ฮะ
เรียน
ทางว่า
ค่าเดินทางเราก็ใช่ติด
เอ็มอันนี้
มีติด
ไม่มันมีขอบวะ
มีเราสาม
อ่ะวันนี้ก็จะมาต่อ แต่ผู้ช่วยพยาบาลคนหนึ่งที่หน่อย ว่า
ตรงนี้นี่มันได้ประมาณนี้นะ เครื่องที่มึงแหละ หาเร็ว แต่ไลฟ์มันก็จะ delay กว่าปกติ
อืม ใช่ใช่
นี่เอิร์ธอย่างนี้ดีกว่า นะ ตุกน้อยอ่ะ
ไม่รู้
อืมไลฟ์ใน YouTube
I'm awake.
ไปวิทย์ดู ลองดูดิไลฟ์ใน YouTube แต่มันจะ delay หน่อยนะ
โอ้ยมันก็ เหมือนกับ
Our Dragon Lane tower is under attack.
ผมได้คนอีก ได้คนจริงอีก
จริงเหรอ
An enemy has been defeated. Supersonic!
ชีวิตดูลองดูเพิ่งมาเนี่ย
ไม่มันมัน delay กว่าของจริงอยู่แล้ว
ในทีมในทีมดีเลยน้อยอีก
เอ้า live stream
ในทีมไม่ดี
stream มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ในทีมมีเลย
stream มันต้อง delay อยู่แล้ว
เฮ้ยแต่ก็ไม่แย่นะ
ไม่ภาพมันก็ไม่กระตุกนะ
อืม
กระตุกอยู่
มีค้างมีค้าง
ไม่ขึ้นอยู่กับเน็ต
ด้วยความเน็ตโทรศัพท์นะเนี่ย
เน็ต
ขึ้นอยู่กับเน็ตโทรศัพท์ด้วย
เน็ตโทรศัพท์ stream ก็ลำบากหน่อย
ก็เนี่ยอันนี้มันเน็ตโทรศัพท์เนี่ย
ใช่ โอเคครับ
อืมกระตุก อยู่พี่ดุย
มันก็ไม่ work
อ๋อแต่ค้างค้าง
งั้นก็เหมือนเดิม
นี่พี่กดเอาจริงเลยปะ
อ่ะกดกระบอดลองดูเฉยๆว่ามันจะได้ขนาดไหน
ผมนึกว่ากดห้าห้าแบบเต็ม
บ้า ไปกดกระบอด เละเหรอ่ะตอนนี้เละแล้วใช่ไหม
อืมตอนนี้นะครับ
อืม
ผมว่าด้วยความที่มันเป็นอะไรเรื่อง
แล้วช้ากว่าด้วย
ยังไง ด้วยความที่เป็นเป็นเน็ตมือถือ
ช้ากว่านาน
มันช้ากว่าอยู่แล้วถ้า live stream อ่ะ
อืม
แล้วก็ต้องแชร์แบบเดิมอ่ะ
ใช่
มันก็ไม่ต้องใช้อันนี้ เละเหรอ่ะตอนนี้เละแล้ว เพราะว่าเราใช้เน็ตมือถือด้วยไง
อืมใช่